ชีวิตเริ่มต้นเมื่ออายุ หกสิบ ส่วนใหญ่เราจะได้ยินว่าชีวิตเริ่มต้นเมื่ออายุ สี่สิบ ใช่ไหมคะ แต่สำหรับพี่ พี่อยากจะบอกว่าชีวิตของพี่มาเริ่มต้นอีกครั้งเมื่ออายุ หกสิบ ปีค่ะ คนส่วนใหญ่ก็จะมองว่า เกษียณแล้วก็ควรจะไปเข้าวัด เกษียณแล้วควรจะอยู่บ้าน ปลูกต้นไม้ ทำกับข้าว เลี้ยงหลาน นะคะ หรือว่ารับส่งหลาน คนส่วนใหญ่คิดว่าผู้สูงอายุนั้นไม่ชอบการเปลี่ยนแปลง ไม่ชอบเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ ไม่ชอบเทคโนโลยี จริงหรือเปล่าคะ คลิปนี้พี่อยากจะแนะนำวิธีคิดแบบใหม่ๆนะคะ สำหรับน้องๆที่ใกล้จะเกษียณหรือว่าวางแผนที่จะเกษียณในอีกไม่นานนะคะ สำนักงานคณะกรรมการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ ได้บอกว่า ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คือปีหน้า ผู้สูงอายุในประเทศจะมีประมาณ สิบสาม สิบสาม ล้านคน คิดเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของประชากรทั้งหมด ก็นับว่าเป็นสังคมผู้สูงอายุอย่างเต็มรูปแบบ ตามถนนหนทาง ในที่ทำงาน เอ่อ ในหมู่บ้าน เราก็จะเห็นใช่ไหมคะ ว่ามีผู้สูงอายุเดินไปเดินมา มีผู้หลักผู้ใหญ่เยอะแยะ แล้วก็ผู้ที่จะเกษียณก็เป็นจำนวนมากทีเดียวนะคะ หลายหน่วยงานผู้ที่จะเกษียณ ผู้ที่เกษียณปีนี้นะคะ ปี หกสาม นี้บางที่ก็ ยี่สิบ คน บางที่ก็ ห้าสิบ คนแล้วแต่ และปีหน้าปีถัดไปจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ นี่คือ สภาวะของโลกนะคะ สภาวะของสังคมปัจจุบันจะเป็นสังคมผู้สูงอายุแบบเต็มรูปแบบกันเกือบทุกประเทศแล้วนะคะ ทีนี้พี่อยากจะมาชวนคิดว่าชีวิตที่พี่พูดนะคะว่าชีวิตจะเริ่มต้นอีกครั้งหนึ่งเมื่ออายุ หกสิบ เป็นยังไง จากประสบการณ์นะคะ เราทำงานนะคะ เรา เราตั้งแต่เด็กจนกระทั่งเริ่มทำงานได้ ก็คิดซะว่า ยี่สิบ ปีนะคะ จากตั้งแต่แรกเกิดจนถึงอายุ ยี่สิบ ปี ลูกหลานก็ พ่อแม่นะคะ เลี้ยง เลี้ยงลูกมา เราก็ รับเงินหรือว่าใช้เงินของพ่อแม่ พออายุ ยี่สิบ ปีถึง หกสิบ ปี โดยประมาณนะคะ คือ สามสิบ กว่าปีหรือ สี่สิบ ปีนี้ เราก็ต้องทำงานหาเงิน ทีนี้ก็เลี้ยงดูครอบครัว เลี้ยงดูลูก หรือว่าเลี้ยงดูพ่อแม่นะคะ สี่สิบ ปี จนกระทั่ง หกสิบ ปีเกษียณ เราจะต้องอยู่ไปอีกนานเท่าไหร่คะ เดี๋ยวนี้คนอายุยืนนะคะ คิดว่าถ้าอยู่ไปจนกระทั่งอายุ หก เก้าสิบ ปีนะคะ ก็คือ สามสิบ ปีหลังเกษียณเราจะอยู่อย่างไร พี่อยากจะมาเล่าประสบการณ์ว่าชีวิตเรานั้นเริ่มต้นอีกครั้งค่ะ เมื่ออายุ หกสิบ เริ่มต้นอย่างไร มีการเริ่มต้นที่พี่มองแล้วมีอยู่ สาม ข้อ ข้อแรกเริ่มต้นชีวิตที่เราจะเลือก ดำเนินชีวิตอย่างมีความสุขตามสไตล์ของเรานะคะ หลายคนช่วงที่ทำงานนั้นก็บางครั้งทำงานในงานที่ตัวเองไม่ชอบ สี่สิบ ปีบางครั้งไม่ได้ทำงานที่ตัวเองชอบเลยนะคะ แต่เพื่อเลี้ยงชีพ เราก็อาจจะไม่ได้ทำในสิ่งที่ชอบ เกษียณแล้ว ลองมาดูไหมคะว่า เราชอบอะไร เราอยากทำอะไร พี่จะเล่าให้ฟังว่าพี่เอง ตอนสาวๆนะคะ ก็อยากจะทำงานที่เกี่ยวกับเรื่องของสื่อสารมวลชน เกี่ยวกับวิทยุโทรทัศน์ แต่ก็ไม่ได้ทำนะคะ ก็เป็นพยาบาล เป็นอาจารย์ เป็นครูสอนหนังสือนะคะ แต่หลังเกษียณเรามีโอกาสค่ะ ที่จะเลือกเดินบนเส้นทางชีวิตที่เราอยากทำมานานแล้ว ที่เราฝันนะคะ ลองมาไหมคะ เมื่ออายุ หกสิบ ปีหรือหลังเกษียณ เรามาทำในสิ่งที่เราอยากทำมานานแล้วไหมคะ นะคะ ก็ ถ้าเราทำแล้วมีความสุข ก็ถือว่าโอเคนะคะ แต่ถ้าทำแล้วมีความสุขแล้วบวกด้วยมีรายได้ก็ยิ่งดีจริงไหมคะ อยากเชิญชวนนะคะ ใครที่ใกล้เกษียณแล้ว ลองคิดดูว่าเรามีอะไรที่อยากทำนะคะ ที่ระหว่างทำงานไม่ได้ทำ หลังเกษียณมาทำกันนะคะ เหมือนที่พี่ทำอยู่ตรงนี้ คือสิ่งที่พี่อยากทำมานานแล้ว คือการ เอ่อ ให้ความรู้ทางสื่อสารมวลชนต่างๆนะคะ ข้อที่สอง เริ่มต้นข้อที่สองก็คือเริ่มในเรื่องของ การหารายได้แบบใหม่ การหาเงินหรือว่าการเลี้ยงชีพ ช่วงที่เราทำงานเราอาจจะมีเงินเดือนนะคะ มนุษย์เงินเดือนก็แล้วแต่ ก็มีเงินเดือนแต่หลังเกษียณ เราจะทำงานอะไร จากการสำรวจพบว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของผู้สูงอายุอยากทำงานค่ะ ไม่ใช่ว่าเขาอยากอยู่บ้านนะคะ เขาอยากทำงาน ชีวิตเขาจะมีคุณค่า วันๆนะคะ ถ้าเราไม่ได้ทำอะไรเลยเนี่ย เรารู้สึกว่าเราไม่มีคุณค่าเลยนะคะ เอ่อ ตื่นเช้ามาก็ เอ่อ นั่งทำนู่นทำนี่รอเวลา เย็นค่ำแล้วก็นอน ชีวิตไม่มีความสุขนะคะ เพราะฉะนั้น เริ่มต้นที่สองก็คือว่าเราก็จะต้องคิดมาว่า สามสิบ ปีเราจะหาเงินอย่างไร เราจะเลี้ยงดูตัวเองได้ไหม มีบำนาญไหมคะ บำนาญ ถ้ามีมีเท่าไหร่พอไหม ต้องลองคิดดูนะคะ เริ่มคิดได้แล้ว น้องๆที่เป็นหนุ่มๆสาวๆ เริ่มคิดได้แล้ว ถ้าไม่มีบำนาญยิ่งต้องคิดหนัก ทำอย่างไรนะคะ ที่จะได้มีเงินมาเลี้ยงดู อย่าหวังนะคะว่าลูกเต้าจะมาเลี้ยงดู อันนั้นไม่ต้องคิดเลยนะคะ เราต้องเลี้ยงดูตัวเองได้ ข้อที่สาม คือการที่เรามาเริ่มต้นเรื่องสุขภาพค่ะ หลายคนช่วงทำงานก็ไม่ได้ใส่ใจเรื่องสุขภาพ บางคนก็ปล่อยให้ตัวเองนั้น สุขภาพแย่นะคะ คือไม่ได้ใส่ใจเลย ไม่มีเวลา ไม่ว่างสารพัด แต่เมื่ออายุ หกสิบ ปี น้องๆคะ ถึงจะดูแลสุขภาพดียังไง มันก็มีเสื่อมค่ะ พี่เอง ถึงแม้ว่าผลเลือดดี ความดันโลหิตดี แต่ก็จะต้องมีปัญหาสุขภาพสักอย่างหนึ่งตามความเสื่อมของตัวเอง เพราะฉะนั้น หกสิบ ปีเริ่มต้นค่ะ เรามาเริ่มต้น ดูแลสุขภาพของตัวเอง ออกกำลังกายให้มากขึ้นค่ะ เรามีเวลาเยอะแล้วต้องค่ะ ต้องแบ่งเวลาออกกำลังกาย เรื่องอาหารการกินก็ดูแลให้ดีนะคะ เราก็จะมีสุขภาพดี น้องๆคะ ตอนนี้พี่อายุเกิน หกสิบ มาแล้วนะคะ ก็มีบทเรียนชีวิตมากมาย คลิปถัดๆไปพี่ก็จะมาเล่าให้ฟัง เพื่อจะเป็นประโยชน์กับผู้ที่ ใกล้เกษียณนะคะ หรือน้องๆหลายคนที่จะเกษียณทุกคนค่ะ ต้อง หกสิบ ไม่เร็วก็ช้า เพราะฉะนั้นต้องเตรียมตัวตั้งแต่วันนี้ชีวิตเราจะเริ่มต้นอย่างดีนะคะ หลังอายุ หกสิบ แล้ว มีความสุขแน่นอนค่ะ สวัสดีค่ะ